ปัญหาตอนนี้ก็คือนี่น้ำนี่ครับเหยียบลงไปหมองใดก็มีแต่น้ำ
กระตู้กระตู้
เป็นจังไง
อวดเป็นอวดพี่น้อง
โอ้
อวดเป็นอวดพี่น้อง
ยไง โอ้ แต้มแรกแหกมันครับพี่น้อง ลงไปโดนแหกครับขึ้นมาแล้ว เออเดี๋ยวป้าไทยอีหลีตัวนี้โอ้โหจับขึ้นทีละสองมือสองมือโอ้
อุ้ยทั้งหมดยังไงแย่ทั้งหลังยังไงแย่โดนโดน
บ้าโอ้ อืม โอ้น้ำของผมก็น้ำโอ้ลุงก็ได้มาตัวใหญ่ครับ
น้ำตีกล้อง
สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องหนุ่มอ้นอีสานยุคใหม่ครับพี่น้องเอาพ่อหันมาทักทายเพื่อนนะครับ <laughs> เฮ้ยมือนี้
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับครับ
มื้อนี้ เอาเรือมาขวมห้วยพี่น้อง
โอ้ยอยู่กลางห้วยครับพี่น้องตอนนี้
เอออยู่ในก้านพักนี่เลยก้างงูเลยนี่
เอาเรือขวมห้วยมากันหลงเอาไว้ไพ่มา
<laughs> ไม่ไพ่กับอะไรเอามากครับพี่น้องตอนนี้พอวิรัตก็ใส่เป็นหลักด่างนะครับ ค่อยๆพยุงกันไป
ขวมห้วย
พูดนะครับไม้ที่เท้าสิไปเอานะครับอยู่พูดนะครับ
ไปหากินฝากฟังเบิ่ง
ขามห้วยเลยครับ ตอนนี้ก็มาถึงไม้แล้วเด้อครับ กำลัง ฟางแหงครับเอาในป่าบัว ลุงว่าพ่อป้าครับตอนนี้ มาเบิ่งว่าเพิ่นสิได้ป้ายังขึ้นมาเราตัวใหญ่ครับ เป็นจังไง
อวดเป็นอวดพี่น้อง
โอ้
อวดเป็นอวดพี่น้อง
ยไง โอ้ แต้มแรกแหกมันครับพี่น้องโอ้งามคักงามคัก
อวดเป็นอวด
โอ้
กำลังเอาหญ้าออก
โทษรักเป็น
โอ้ยกำลังแบวเหยาวครับตุ่ม
หญ้า เออกำลังเอาหญ้าออกพอพอดี
เขตบ้านหน่อยๆครับ มาลุ้นกันเบิ่งว่ามื้อนี้ ผลงานสิเป็นจังไดครับพี่น้องป้าก็เริ่มมึนๆมาแล้ว <laughs> เป็นจังไดพ่อส่งคือบ่มื้อนี้
ส่งคืออยู่ เพราะว่าคันคันเห็นตั้งแต่อยู่ในด่างนี่ก็ถือว่า
เอาแล้วก็
ใครแน่อยู่แล้ว
พอลุงยางอ้อมบอกว่าพ่อหลายโตอยู่ครับทั้งข้างนี่
นี่คืออยู่ทั้งในตั้มนี่
เริ่มมีการตั้มแน่แล้วครับ
มีหวังอยู่
โอ้ยไงเนี่ย
<laughs> พี่ใหญ่แท้ โอ้ยบางทีละ ลากว่าสัน
นี่กูตัด
อืม
มันสูงมันทำเลย บ้านผมนั่งในป่า
อืม
มันก็ วนมันเขาก็สูง
ไปคอยเอาออกครับเออ ไม้นี่เม็ดสิมีแต่ปลาเก่งนะครับถ้าเบิ้ง อุ้ยนี่มีหอด ตัวน้อยหลุดออกมาซึ่งแห โอ้ยเจ้าไหนมานี่ อึบโอ้ยหลุดเข้าไปข้างในแหอีกเหรอห่วย โอ้
ออกออกจะเขาเขาเนาะ
สีเขาสีออกแล้วเต้นเลยตัวนี้
ถือว่า
เออ
ถือว่าต้นหน่อยก็ต้องซื้อบัตร
ตัวหน่อยสำนีกับปล่อยมันคือเอาละครับ ต้องเอาออกให้เบิดนะครับ นิดนึงก็ต้องเอาออก เพราะแต่มันเหยียบแหลงบ่จม อ่ะ
ต้องมานั่งทับนั่งทับไว้
<laughs>
อืม
เบิดเนาะ
อืม
อือ นี่ตัวหนึ่ง
โอ้เป็นจังไดพอเวลาลงงมแล้วครับ เบิ่งครับสิเป็นจังได จากสิเป็นป้ายอย่างนะครับพี่น้องรอลุ้นพร้อมกันครับ ห่วยคือลงไปโดนเถอะ
บ่ทนควันเนาะ
ลงจนเอาจนได้บ่ได้จังสิขึ้นมาได้
ลงไปโดนแถบนี่ อู้ เป็นจังไดโอ้ จับปลาสองมือเลยโอ้ ตัวใหญ่ครับพี่น้อง
เออ
แต่บ่ดีเด้อจับปลาสองมือ
จับปลาสองมือ เขาว่า
มันมาอยู่โฮมบนเดียว
เนี่ย อืมเนาะนี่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  นี่นี่ไงล่ะ โอ้นี่ อยู่ในตีนผมมีอีกตัวหนึ่งครับ ขอเวลาลงไปงมอีกเหรอ เดี๋ยวฟังพุ่นให้ลุง เอาแหขามต่อก่อนครับ เป็นยังไง โอ้มีแต่ปลา หลุนๆด้วยกันนี่นี่ในตีนต้น
ปลากำมัง
เป็นยังไง
ถูมาขาวเก้าไม่เก้าหนึ่ง
เดี๋ยวบ่ให้นอน
ฮะ
โอ้โห
รถ
ครับผม
นี่นี่มาเหยียบเก้าหนึ่งมันนี่นี่มันนี่นี่คือนี่จะร่มว่างอย่าง
โอ้โห
ตอนที่ลูกยืนว่างอย่าง
ผมลุงจับขึ้นในที่ล่ะ
บ่ ลูกไป โต
จับขึ้นโอ้โหอยู่นี่คือหลายแฮะ มันอยู่ไก่ต้อว่ามันนี่โอ้โหอยู่นี่หลายแห่งครับพี่น้อง ทางปุ่นกับลงคือกันครับทางปุ่นกับลงคือกัน
เออ
โอ้ยจับปลาสองมืออีกแล้วครับโอ้ยเอาขึ้นทีละสองตัวสองตัว
น่ะงาน
โอ้ ย
เขาลูกให้เขาเนาะ
ตัวใหญ่พูนตัวใหญ่โอ้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เมื่อพี่ มามามา
คาตีนอยู่ตัวหนึงนี่เปิดเปิดเปิด
เอ๋ เพิ่น
นั่นละมันหันละ
บอกว่าที่เด็ดอีดี อุ๊บแน่
ไอ้ที่ก้าว
เอา
พี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งมือนี้ละมือสิใครแน่
ปล่อยก่อน
มือนี่ละ
เออมีแต่ป้าแนวนี่เนาะ คือจังมีจัง้เดียวว่ะปลาไทยบ่ทันพอไทยคือบ่ทันพอ
โอ นี่นี่นี่ในตีนี่ ในตีนี่นี่ตัวนึงอืมน้ำ
เอามือเสร็จ
ที่เขาที่เขา
อืม
เลย
ตอนไหนไล่ไปไว้ ไม่เหี่ยวอีกจับ
โอ้ยยัง ฮะ ไปยัง
บ่ทันเลย
นี่นี่นี่ตีนก็มีตัวหนึ่ง พอลุงลงแล้วครับ เพิ่นเลือกจับตัวใหญ่ได้พุ่น เป็นยังไง เป็นไงนะบุญ
นี่ป้าดิ
อู้จะอยู่
โอ้นั่นมาอีกแล้ว โอ้ตัวนี้
อะไรออกไป
ตัวนี้ก็คือตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่าหมู่เลยเบิ่งยางเหยียบจนหางมัน อืม น้ำพงเออ
อืม มันก็เน่าอะไรออกไปไว้
นี่นี่ในตีนี่ตัวหนึ่งพอตัวใหญ่แห้ง ในตีน
เออ
นี่ ต้องถึงเดี๋ยวมุดสองเทือ
พอได้พอได้ปลาไทย
นี่ของแสบนี่
ได้ปลาไทยแล้วครับพี่น้อง
เอ๊ะปลาไทย
ได้ปลาไทยแล้วเท่านี้ พอได้ปลาไทยแล้วเด้อเท่านี้เด้อขอได้
ของแสบของแสบ
อุ้ยปลาไทยตัวนี้
อู้จะจะจะปลาไทย
อู
ป้ลาไทยใหญ่
ตัวงามๆตัวงามๆ
ปลาไทยใหญ่ว่าแต่ปลาเก่ง
เอ้ ยว่าแต่ปลาเก่ง
เข้ากับ
อุ้ย
พอปลาไทยแล้วพอปลาไทยแล้วเอาดูเถอะเก็บตัว
ยกยกขึ้นไปในเด้อมันสีอันนี้
อืม
โอ้ฝุ่นตัวใหญ่
โอ้
เอาตัว
บ่บ่
มันสิบ่เอาแน่
อุ้ยได้ปลาไทยใหญ่นึงว่าแต่ปลาเก่ง
อืม
เอ้ยน้ำผก ลงถึงพอลุงถึงพอเวลาเลยครับตอนนี้
ตัวหน่อยเว้ย
มันก็สิลมๆเนี่ยครับ
มันถึงว่าบริเวณมาอยู่ในกันสองตัว
อืม
ว่าเป็นถูก
อุ้ย
ปลาไทยก็ดี
เดี๋ยวเด้อ น้ำก็เลิกแน่อยู่เด้
โอ้แหลนคนคนนอก
อุ้ยอุ้ย
โอ้
น้ำมันจะกระไร
เหยียบมันก็หักตัวน้ำกัน
พอวิรัตลงแต่หมองนี้เลยครับ <laughs> หมองนี้หลายอีหลี
บ่สิได้
ไหนนี่
อู้นี่นี่นี่ตีนี่ปลา
นี่
ปลาปลาไทยบ่นี่พ่อ
จับนี่
คือจะเป็นปลาไทย
นี่เล่นอีกก่อนอุ้ยไม่ไหว
ปลาไทยเนาะโอ้
เอาปลาปลาเอาปลาใส่ได้ดิจับปลาไทยเลยมืออยู่เอาปลาไทย
นี่
โอ้เสียดายปลาไทยแต่ว่า
ปลาไทยดูดัดดูดัดอยู่หันอยู่
ปลาไทยเด้ปลาไทยเด้บ่บ่สิบ่บ่ปล่อยมันโดดปลาไทย
กันนั่นตัวนั้นอยู่หันกับปลาไทยกัน
ตอนหนึ่งหาไปเห็นเลยปลาไทย
ของแสบเลยครับปลาไทย ปลาอีไทย อุ๊บ ไปอีกแล้วอุ๊บอุ๊บตัวนี้ตัวนี้
ไปอีกแล้วโอ้ อืม
ไห้หัวใส่
ดูน่ะเว้ยหลุดมือไปแล้วเว้ย
อู้นี่นี่
หลุดมือออกแล้วล่ะ
นี่ตัวนี้นี่
ปลาไทย
นี่นี่สำของผู้ลุงนี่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 ตีนี่
โอ้ยเสียดายดิ อาเอ้ย
เฮ็ดจังไง
ไป
นี่
เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนมันกลางแหบ่โอ้ยอยู่กลางแหสร้างมันให้มันออกไป
เอาจับไรนั้นออกไปดิล่ะ
เออให้มันเลื่อนๆออกไปสร้างมันเดี๋ยวมันก็ขึ้น ให้มันอยู่กลางแหอยู่หันละ
โอ้
บ้าคือลาม
นี่พี่น้องปลาไทยของแกน่าจะรวย
อุ้ย โอ้
ปลาไทยเห็นตัวใหญ่
ตัวใหญ่ทอๆกันกับของพอพิรัตน์หันเลยครับ
นี่นี่นะนี่นะ
เฮ้ยนี่ กระเดว
น้ำกดจัวเว้ย
ได้ใส่กระสั่งเรื่อยๆนะครับ
น้ำกดจัวหลุดมือขึ้นมา
โอ้ย
โอ้ยยังหลังมาดิเต้า
พอวิรัตมุดขึ้นดีละเป็นยังไงโอ้
บ่จับ
เฮ้ยอุ๊บ น้ำพง ตีกล่องวะเนาะ
บ่จับบ่ทันเอาหันก็จนแรงมันมัน
เป็นยังไง ได้หลายครับ
หมดจะนำผม
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว
แต่ปนินบ่บ่บ่มีเนาะ
ปลานิ่นก็คือสิบไรโอ้นี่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 
โอ้ยอยู่กลางแห ไอ้เฝ้าอยู่บนไหน
เขาดู
นี่นี่ปลา นี่นี่ปลาไทยนี่
นี่ถือไว้อยู่ หาหาเฝ้าแหอยู่นี่
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
โอ
พี่น้องเบิ่ง
้ยมันมาเอาปลาไทยออกไปไหนเป็นอย่างนี้ คิด
สู้สู้สู้ไว้สู้สู้สู้ไต่สู้ไต่ไว้
เออ
มันมันจะบ่ได้สู้ไว้จะต้องอยู่อยู่
ว่าเขาเก้
เม่นปลาไทยหรือยังอยู่ในติ้งข่อยนี่ข่อยอย่าไปอยู่
เบิ่งว่าเขาเก้ตัวนี้
โอ้ ยปลาลุงเอาปลาขาวกี่โมเมนต์นะครับโมเมนต์ เออ อืมหนัก
เฮ้สลอปะตอก
นี่หอดปลาตองบ่วะนี่อืม ฟอเวลาขึ้นมาอีกแล้วครับ
อยู่ไกล
นี่นี่นี่ปลาไทยเพาะ
ไหเผาอยู่บนไหน เดี๋ยวเอาตัวนี้อยู่
ทางคุณโอ้ยลงถึงสามคนเลยครับ
ปะตองให้ปะตอง
ป้ายัง โอ้ยป้าต้อง
นี่ให้โชว์เบิ่งงามๆเนี่ย
ปะตองมีปะตองตัวนึงครับปะตองตัวนึง
นี่ปลาตองตัวแรกครับผม
วาดนี่มีปะตองตัวนึงแล้ว
เอ้ยมัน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 ปลาตอง เสียบเพื่อนครับ
เอาครับ
ผักหลับ
ไปกันกู
อืมเอาใส่บขาดสายเลยพูน
ดีแล้วเนาะ
ตัวใหญ่ครับ
โอ้ยปลาตองบ่บ่เอาเนาะตัวหน่อยเอาไว้ก่อนเนาะ
โอ้ยตัวนี้เลือกจับเลือกคนเลือกจับนี่นี่นี่ปลาไทยนี่นี่ตีนนี่
อืม
มาอะไร
ปลาไทยบ่
ไหนล่ะ ไหนล่ะ ก็อยู่ที่โอเค
ปลาไทยแม่
โอ้
ปลาไทยแม่แม่แม่มัน
อืมแม่งามๆเลยครับ มุดถึงสองคนเลยครับทางลุงนี่กับมุดลงไปเหรอเดี๋ยวทางเบิ้ง โอ้ทางบ่อวิรัตตัวใหญ่ครับ เออ
อืม
ยกขึ้นเบิ้งกับบ่ได้หรอกครับพี่น้อง ถือกล่องมือหนึ่ง
เออปลาไทย
เออนี่นี่ป้าใหญ่
โอ้ยหลุดมากบ่ถึงเว้ย
ตัวนี้ก็ใหญ่ขึ้น
มันหลุดมาบ่ได้ใกล้โพด
นี่ตัวหนึ่งนี่ไล่ออกไป
ยังจับแล้วนี่
จะพาผ่าอยู่ในป่านี่
อยู่ตีนนี่
อืมนี่กับปลาไทยนะครับ
ยังกล้าเป็นบ่
โอ้ยเบียร์ปลาไทยด้วย
อืม
ใกล้แล้วเนาะ
อืม
ทางกลางนี่บ่มีไผจับเลยครับเออ
ไปนะ ทั้งกลางเอาบ่ได้เลยมันมันหลายแห่งนี่
บ่มีไผจับเลยเลือกเอาทางตัวจับง่ายๆไปก่อน
มันอยู่ใกล้เห
มันอยู่ใกล้ต่อให้มันแล่นลงมายังวะ
โอ้ตัวนี้ใหญ่แห้งไปหยังวะนี่ ไปหยังวะนี่มาจับมึงนี่
ปลานั่นละ
ตัวนี้คือตัวใหญ่แปลกๆว่ะ
โอ้ยอยู่กลางแห
เออลองจับเลยไล่ออกไปก่อนนี่นี่นี่ตีนี่เออนี่หยังไปหยังพอ
ยังบ่ทันเห็น บ่ฮู้เดี๋ยวงมหาเผาก่อน เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พอวิรัต
อุ้ยเผาแห
เว้ยเว้ย
ค่อยๆ เดี๋ยวให้พอวิรัตค่อยๆตูดออกไปนะครับปลาตัวนี้ใหญ่ใหญ่แห้ง
เขาหลุดมาบ่ได้เขาจับตัวไม่หลีต่อไป
<laughs> ลูดตัวหนึ่งออกไปไปจับได้อีกตัวหนึ่งครับ
โอ้กันใจเลย
อุ้ยตอนนี้ปัญหาคือป้ามาตุ่มอยู่กลางแหนี่หลายแห่ง
ตัวกันใจในป่า
เป็นยังไงพ่อ
เออตูดมาอยู่
เอา เอากัน
อู้นี่นี่นี่ต้น
เอากันเอากันอุ้นพูดไปละ
โอ้ มาเอาไกลๆกันก่อนเดี๋ยว
เนี่ยอย่าพูดไปนี่นี่
ให้ละคือตัวใหญ่นี่นี่นี่ เป็นไหน
เลยบ้าบ่ได้จับตัวไปเหลี่ยตัวไป
เอาตัวหนึ่งมาไปจับเอาอีกตัวหนึ่งเนาะ
เออ ว่าจับตัวใหม่ไปเลย
ลักไก่ไปเลย
บ่ได้บ่ได้มันเอาบ่ทัน
โอ้ยบ่ได้ ทางพ่อวิรัตกับ
พูดบักใหญ่
ฝุ่นฝุ่นแต้วออกได้โอ้ตัวนี้บ่แม่นตัวนี้กันบ่
เออตัวนี้ตัวนี้ติ
โอ้ย โอ้น้ำพงเลยครับแป๊บนึงครับ
เขาเขาออกบ่ได้เขาก็เอาตัวใหม่ไปเลยเขาบ่สน
เป็นยังไง
เอเลยพุ่นน่ะ
โอ้
เอาออกบ่ได้เอาตัวใหม่ไปเลย
เออคุณจะใส่สิเป็นกูยังใส่กันเนาะ
อืม
คนอยู่ใต้เนี่ย
เป็นยังไงพ่อเดี๋ยวไปทางไหนดอกนี่ถ้าเบิ้ง
ปะเก้ ไล่ออกมาบ่ได้อยู่ดิ สามตัวนี่เฮียกันอยู่ดิ
เดี๋ยวอัปเดตอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับพูดตีนให้ทางพุ่นอัปเดตเบิ่งก่อนโอ้
เอาตัวนี้มากอะ
เอาปลาไทยก่อน
เดี๋ยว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  โอ้ได้ได้จะได้เครื่องกระทั่งแล้วครับ โอ้ยผมกันนะ
ว่างงางบ่
เออป่ะ เป็นยังไง
โอ้ ใครมาบ่ฮอดเว้ยจักแหอยู่เนี่ย
บอก ใกล้ใกล้ไปเรื่อยใกล้ไปเรื่อย
อีที่นี่พอลูกสองตัว
โอ้นี่นี่นี่
มันปลาไทยใหญ่
โอ
เออเออไปเอา
ไปเลย
้
ปลาไทยแน่วะลูก
ฟังพอลุงไหนปลาไทยตัวงามๆเลยครับ
ปลาไทยใหญ่ปลาไทยใหญ่
อืม
เปิดแล้วสู้ดักไปสู้สู้กับคนก็ตั้งเกิดสี่เกิดสองที่สินที่บ่ดิเดี๋ยวอัด นี่อยู่ดิสองตัวใกล้ๆดิ
ว่า
โอ้
โอ้ยปลากระลำ
ทางลุงไหนป้าผู้ร่ามครับ
เออปลากระลำตัวงามเนาะ
โชว์เห็นพี่น้องมึงเฮ้ยงามๆ
งามโพด
มันต้องได้ตัวงามๆเลยครับ
ก็คือลาม
อย่าเอาไปอย่าเอาไปอย่าเอาไป
นี่เรียนอะไรนี่
พัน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 พี่
เล่นหลายเล่นหลายโอ้ยหันไปหันมาอยู่นี่แหละครับ
ยืดอยู่ที่สัตว์ตัวบอ
อืม
โคตรว่ายืดอยู่ตัว
เออ
ยืดพลิกใส่พลิกตัวอยู่
โอ้ยจะสิหันไปทางไหนดอกเด้อ พูดทางพ่อวิรัตก็อยู่พุ่น ให้พ่อวิรัตขยับเข้ามานะครับทางพอทางพี่เบิ้ลเอาขึ้นอยู่เลย
ไปใส่
โอ้ยสามคนเลยครับ เออ
เอากันจังไรบัด
โอ้ย น้ำเขากล่องมานอนนี่
เกียบไปเลย
คือลองเที่ยวครับ
ไทยมาจะเกียบเลย ปลาไทยบอกปลาไทยมาด้วย
ไปไป
มาใกล้ๆกันเด้อพ่อลุง
ฝนแหล่มาแล้ว
เออฝนก็เริ่มมาแล้วครับถ้าเบิ่งว่าจะเป็นยังไงนี่
ผลบ่โตดอก
<laughs> บอกเส้นไว้ดีแล้วครับ จะเฝ้ามาตกไหลกันเด้อกำลังแต่จับปลามวล
ป้าพี่น้องป้า
ๆโอ้ยใส่ด้วยกันเลยเนาะ
ป้าป้าพี่น้องป้า
แหมมันเป็นปลาใส่เดียวเลยอืมโอ้น้ำติดกล่อง
เออดีป่ะดีนะ
ฮะ
ใครป้าไทยแท้เว้ยป้าไทยเฮ้ยไหนไหนป้าไทยไหนตัดแต่
เบิ่ง ไปแต่หอดใส่หรอ
ป้าไทยป้าไทยแท้ตัวนี้
ตั้งพอวิรัตก็ไล่ป้า
กันนี้รักที่ได้นี่ป้าไทยละ
ถ้าเบิ่งลุง ไปหาปลาไทย
ป้าอยู่กลางแห
ป้าไทยแท้เลยอยู่ไว้ตัวตัวแท้
นี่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  นี่นี่
ตัวเดียวเดียว
นี่นี่นี่ตีน
ป้าไทยเหรอกะว่า
ก็คล้ายๆอยู่
บ่หางแดง
โมเมนโมเมนข้างนั้นเออนั่นล่ะนั่นล่ะ อ่า อู้ ลุงได้เหรอ
เกี่ยวแนวไหนวะ
ทางบ่อปวดบ่ได้เลยครับมองหันมันเป็นมอง มองต้อนะครับ ถ้าเบิ้งลุง สิได้ปลาหยังขึ้นมาเป็นยังไง
พี่น้องคนหาคนหาได้เต้นดีละ
เอ้
คนหาเต้นดีละ
ยคนอืมต้นนี้หน่อยนะครับแต่แซ่บครับ
ปลาไทยสำนักบ่หน่อยได้ปลาไทยสำนัก
โอ้ยจับขึ้นทีละสองมือสองมือ นี่ โอ้
อุ้ยทั้งเหยียดใหญ่แห้ง
ย เดี๋ยวดื้อเดี๋ยวดื้อ
ทั้งหลังใหญ่แห้งโอนต้น
บ้านข่อย
บ่โอ้
บ้านข่อยเอิ้นปลาขาวเก้ ปลาขาวเก้
โอ้ยโตทอทอกันเลย นี่น่าจะเป็นปลาไทย นี่ มาเอามาเอาในตีนมึง โอ้โหสองตัวตัวหน่อยเออเดี๋ยวเด้อนี่นี่ในตีนนี่น่าจะเป็นปลาไทย
แม่สัตว์นี่บนเหยียด
อยู่ในโต๊ะ
นี่ในตีน จับมึงก่อน เดี๋ยวมึงพอเวลาดีครับ ลมก็เริ่มมาแล้วเด้อนี่ ลงไปโดนแห่ครับขึ้นมาแล้วเออเดี๋ยวปลาไทยอีหลีตัวนี้เออ เออ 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 ทางลุงว่าจังไดทางลุงก็ได้มาคือกันครับโอ้ จับมาทีละสองโอ้น้ำก็ไหลครับ
จับป่าจับโลโล
อืม
ย่านจะไม่ได้จับจับทีละสอง
ย่านแต่บ่ได้จับจับทีละสองมือ <laughs> บอกว่า
เอ้ยโขดปลาไท้ยเด้อพี่น้อง
โอ ย โอ้ยตัวงามคักตัวนี้ตัวงามคัก อื
โขดปลาไทยเดี๋ยวเดี๋ยวโขดปลาไทย
มบ่แม่นเลือกจับมาแต่ตัวใหญ่ๆบ่จงแต่ตัวน้อยไว้บ่
นี่เฮ้ยให้โขดปลาไทย
เออ
ว่าใครยังปลาเก่งเอาเลย
เออ
หน่อย
โอ้ย
ระวังมันเสือออกเด้อ
โอ้ย น้ำกันนะ <laughs> น้ำกันไหลครับพี่น้อง
น้ำก็เต็มมือ
อู้ทางลุง
น้ำไม่ซ้ำตัว
น้ำกันไหลครับ ก็ได้จับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ โอ้เดี๋ยวผมขออัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ โยกกระบอกขึ้น โอ้
เอาไอ้พอเวลาที่ยก
ขอเวลาเริ่มหายใจฝืนแล้ว
เมบลงเดขาไปกระสุนปะ
ไป
อือ
เดินไปบึง
เออ โอ้ยเป็นยังไงเนาะครับ ลุงมุดไปโดนเติบแล้วครับเป็นยังไงเนาะ จับยึดแต่มองในเดียวเลยตัวนี้
นอนพูด บาสิไลอันนี้นี่มันยังบ่มาอยู่เนาะ
นี่ ทางบอวิลันก็ได้ไหมหรอครับ ลมมันกับพัดอื
เอ้ยน้ำเปียกกล่องวะ
ม ลมมันกัด
น้ำบักจัก
อืม
น้ำ
โอ้ยเบิ่งนี่ นี่ปัญหาตอนนี้ก็คือนี่
ศัตรู ศัตรูตัวศัตรู
น้ำนี่ครับเบิ่งทีละเหยียบลงไปหมองใดก็มีแต่น้ำ
พอแต่พอแต่ปลาต้องของตัว
จับปลา
ปลาตองมาอีกแล้วตัวที่สองครับผม
ปลาต้อง ปลาต้องเดี๋ยวนี้
นี
จับปลายากอยู่กันย้อนน้ำนี่
่ ย้อนน้ำนี่แหละน้ำไหลแห้งนี่ครับ
หากินลำบากจะไม่น้ำ
โอ้
ขันนี้ป้าที่น้ำกับบ่ยานพระไทยหรอกครับ
น้ำมันเหยียบมวนไปแกะดีกว่า
<laughs> ลุงมุดลงอีกแล้วครับ เดี๋ยวมาเบิ่งลุงครับ โอ้ เป็นจังไหน
ปลาเกตเบิดก็มีปลาไทยแหละที่ต่อไปนี่
นี่ปลาไทยคือกันในตีนนี่
เริ่มเริ่มเห็นปลาไทยแล้วครับที่นี่ เปิดเปิดที่นี่
โอ้
เริ่มปลาไทยแล้วที่นี่
ตัวงามๆเดี๋ยวผมสิลองจับเบิ่งนะครับ โอ้ยบ่ถึง
อ่ะเดี๋ยวพอถือกล่อง
บ่ถึง
บ่เอาบ่
นี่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 มานี่นี่ปลาไทยนี่
มันหันหลังมีอยู่หันละป้า
ทางพอวิรัตกัน
ต่อต่อ ยัง
ว่าแต่หอบบ่หอบบ่พี่น้องเอ้ย
แต่สีห้อมเนี่ย
ว่าแต่หอบบ่หอบเลยว่าตัวใหญ่ดีนะ
เออน่าจะเป็นปลาตองเนี่ยในตีนผมนี่เดี๋ยวผมสิลอง จับเบิง
ไอ้พ่อต้องมาจับกล้องให้ก่อน
แป๊บหนึ่ง บ่ต้องดอก อ่ะลองจับเบิงนะครับ
เสียก็จับกันเลย
เอ้ยปลาคุณลาดครับโอ้ยหมูลงไปจับตรงนู้น
โอ้ยปลากุละ
เป็นยังไง
ปลากุละตัวนั้นอันแซ่บ
อืม
เออ
โอ้น้ำกับพงพ่อน้ำ
น้ำตีกล่องบ่
เอออ่ะ
วากตัววากเลย
เอออ่ะ
เบิ่งหน้ากล่องแนะนำติดบ่
เออ ให้ลุงเอาปลาไทยออกจากก้างเฮียครับพี่น้อง
คนเดียวสิไปได้คุณจ้อง
ปลาต้องบ่โอ้แต่ปลาไทย อืม
ยังบ่เคยเบิดอยู่เนาะ
อึบอืม ก็ได้ขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ครับ โอ้ได้หลายแห้งมื้อนี้ถือว่า ถือว่าได้หลายแห้งละ ขนาดเฮ็ดว่าหน่อยๆเนาะเฮ็ดแบบ
โอ้โอ้ย
ตุ่มลงอืมพี่น้องเต้นกระสังบักไง
หนามเนาะ
อือเบิ่งทางลุงเอาปลาตองออกมาตั้งแต่กลางแห
ถอกแห้งมาเฮ็ดปลาหนาม
โอ้ยแหน่ไอ้จอกมันก็หลายแน่ ล่มกับบ่พัดซอยเลยครับ อืม พอวิรัตก็ลงหม่องนี้ครับ ฟังนี่เป็นลุง ผู้ใดอ่าลุงบอกกันมาพร้อมกันเลยนี่เป็นจังไดโอ้นี่ก็ได้ปลาตองนี่ในตีนี่ตัวหนึงนี่
ปลาตอง อืม
โอ้พอเวลาสลัด
เออ
หาจับปลาไปนี่
หาเหลือกแต่ตัวใหญ่ๆเอ้ย
ไล่ปลาตอกโยดปลาตาเดี๋ยวจะปลาตอกเนาะ
อืมปลาตองปลาตองเริ่มขึ้นแล้ว
ปลาตอง
ไล่ไล่ไล่ปลาตอกจนตัวเลย
อ้าว จังหวะนี้ ไปยังกะต้องเอาล่ะ
มาไล่ป้าดูแต่ว่าป้า
เออ อ้าวขอลองมายกให้เพิ่นเบิ่งแหน่ ยกให้เพิ่นเบิ่งก่อน เป็นจังไดโห
ของตา
แต่สร้างนี่ก็ใหญ่เติมนะครับโอ้ ยกขึ้นบ่นั่นนี่คือจะยกบ่ขึ้นโอ้ ได้หลายคักโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำติดกล้องอืม โอ้เต็มกระสัง
อ่ะ
เต็มกระสังมา
ลูกเรือปานใด
กลับแล้วครับล่ะครับพี่น้อง เอาว่านเดียวเท่านี้แหล้วเนาะมื้อนี้พ่อลุง
เออครับ เอาที่ละ
ว่าได้กินกับพ่อละ ครับพี่น้อง ไล่มื้อนี้
เอาทีเดียวสิละ
อันตุ่มเอามื้อนี้ก็ได้ว่านหนึ่งกับพ่อได้กินอยู่ ก็ถือว่าแล้วแรงแล้วก็พ่อ
ครับผม
เออจังไดก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หนุ่มอ้นอีสานยุคใหม่ในเด้อ
ครับครับขอบคุณครับ เราเฮากับสิกลับไปพุ่นแล้วครับพี่น้องพูนฟังข้างพุ่น ไพ่ขามหวยมากกับเรือลำไม้นะครับพี่น้อง ไป ผมก็สิขึ้นเรือ <laughs> อามองนั่งไปมองนั่งมันเนาะโอ้ย
ยับยับยับไปแล้วผมเด้อ ยับไปหาปอ
ครับเดี๋ยวจังไหนก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้ำเด้อครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม